โฟเดนที่มี Blitz Curler เป้าหมายของเรานะครับ แน่นอนครับฟิลโฟเดนเป้าหมายเบอร์1นะฮะเบอร์ 2 คือฟานไดเอา 2 ตัวนี้ก่อนนะครับจับไป10แรกตุ้มตุ้มโอ้ยโหลดนานโหลดนานต้องแต่งแน่นอนมาเลยเฉยเลยเว้ย
I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
มาแล้วครับทุกคน Showtime English League นะครับผมเนี่ยตามคาดการณ์กันเลยนะครับผมเป็นโฟเดนที่มี Blitz Curler คนที่ 4 เอ้ยถ้าไม่นับ J League นะครับผมถ้าไม่นับตัว J League นะครับนี่เป็น Blitz Curler ตัวที่ 4 นะครับผมแล้วก็เวอร์จิลฟานไดกับ skill Fortress นะครับผมส่วนบุกโยซาก้านะครับก็ไม่มี skill ไม่เป็นไรฮะมี 2 ตัวนี้ก็น่าเปิดสุดๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู teaser กันดีกว่าครับว่าพี่โคทำมาแบบไหนนะครับผมมาดูกันเลยทองในกระเป๋าสั่นกันเลยใช่ไหมล่ะมาแล้วนี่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 หล่อๆกันมาเลยทั้ง3หล่อครับผม2อังกฤษกับ1เนเธอร์แลนด์นะครับผมนี่ฮะคนแรกนะครับผมเป็นโฟเดนเอ้า ทำไมจังหวะ teaser เป็นจังหวะยิงแบบเลียดๆล่ะครับ ทำไมไม่มีจังหวะปั่นแล้วฟุบลงมาสายฟ้าแลบล่ะ ใช่ป่ะโฟเดนครับ booster เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย booster เป็น shooting หรือเปล่านะครับเพิ่ม shooting กับ stamina เอ้ยหรือว่าอะไรเมื่อกี้นี้บูโกโยซาก้าครับซาก้าอ้าวซาก้ากลายเป็นจังหวะปั่นซะงั้นครับ แต่ว่าซาก้าไม่มี Blitz Curler นะครับแต่ teaser เป็นจังหวะปั่น เดี๋ยวผมเดานิดนึงว่า booster เป็นอะไรนะเพราะว่าก่อนเปิดนี่คือเข้ามาดูเลยนะ dribbling กับ speed นะครับน่าจะเป็น agility นะครับส่วนอูจิฟันไดนะครับมากับ skill เดิมที่เขาเคยมีนะฮะ skill Fortress นะครับ skill ป้อมปราการนะครับของกองหลังนะครับ ค่าพลังตันเท่าไหร่นะตอนนี้ยังไม่รู้นะครับผมเพราะว่า เกมแพ็คมาปุ๊บผมเข้าเกมปั๊บเลยนะครับยังไม่ได้ดูอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวเรื่องของค่าพลังอะไรต่างๆค่าพลังตันอะไรเนี่ยเดี๋ยวเปิดแพ็คไปแล้วก็ดูแอปไปแล้วกันถ้า มันไม่ช้าเกินไปนะครับหรือยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันอยู่แล้วนะครับมาดูกันดีกว่าดูข้างในดีกว่านะครับว่าน่าสนใจหรือไม่อย่างไรนะครับผม ขอดูค่าพลังข้างในก่อนแล้วก็ขอดู booster ก่อนนะครับเริ่มต้นกันที่บูโกโยซาก้าก่อนละกันซาก้ายังเล่นแบ็กซ้ายได้เหมือนเดิมนะครับ booster เป็น ball carrying นะครับการไปกับบอลนะฮะบวกบอลdribbling tight possession speed และก็ balance นะครับผม ส่วนฟานไดนะครับฟานได booster เป็น shutdown ด้วยโอ้ยเดี๋ยว shutdown คอม defensive นะครับ tackling engagement นะครับแล้วก็ speed นะครับ booster shutdown นะครับส่วนตัวไฮไลท์ของเรานะครับก็คือฟิลโฟเดนครับกับ Blitz Curler นะครับ booster เป็น shooting ว่ะเอาดิเพิ่มอะไรบ้างครับ ball control finishing kicking power และ physical contact โอ้โหอันนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ boost ลูกโค้งเนี่ยค่าพลังลูกโค้งเนี่ยเริ่มต้นเวล 175 เท่านั้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงเลยแล้วเราจะอัพแบบไหนถ้าจะให้โฟเดนสายปั่น Blitz Curler ทำงานนะครับค่าพลังปั่นถ้าแบบนี้ทรงแบบนี้เนี่ยมันจะปั่นไม่เยอะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะมีวิธีอัพได้มากน้อยแค่ไหนแล้วสไตล์เป็น hole player นะครับยืนปีกจะดีไหมหรือว่ายืนกลางรุกแล้วปั่นแถว 2 ยืนกลางรุกฝั่งขวาดีไหมเดี๋ยวรายละเอียดก็รีวิวให้รับชมกันนะครับผมคลิปนี้เรามาเปิดตามล่าก่อนแล้วกันนะครับผมเป้าหมายของเรานะครับเป้าหมายของเรานะครับแน่นอนครับฟิลโฟเดนเป้าหมายเบอร์1นะฮะเบอร์2คือฟานไดเอา2ตัวนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าได้ไวนะครับได้2ตัวนี้ไวก็อาจจะจบเลยนะครับซาก้าจะไม่ต้องนะครับเพราะว่าไม่มี skill พิเศษใช่ป่ะแต่ถ้าเปิดไปเรื่อยๆแล้วดูสถานการณ์ถ้ามันเกลือนะครับอาจจะต้องเหมาตู้อาจจะต้องเอาทั้ง3ตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวดูความเหมาะสมอีกทีนึงนะครับไอ้ทองอ่ะมีพออยู่แล้วนะครับผมอวยพรอวยชัยกันด้วยนะครับอย่าให้เกลือเลยขอบคุณลุ้นช่องครับไป ลุ้นกันดีกว่านะครับ ไปครับครั้งแรกก็แตกเลยหรือเปล่าครั้งแรกก็แตกเลยหรือเปล่าครั้งแรกก็แตกเลยหรือเปล่า1 2 3ไป10แรกตุ้มตุ้มโอ้ยโหลดนานโหลดนานต้องแตกแน่นอนมาเลยเฉยเลยเว้ย ร้อยแรกมาเลยเว้ยเอ้ยไม่ใช่ร้อยแรก10แรกก็มาเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โฟเดนมาเลยอะ โฟเดนมาเลยอะโอ้ย หยุดเลยได้ป่ะอย่างเงี้ยอย่างงี้หยุดเลยได้ป่ะโอ้ยน่าจะมาพร้อมฟันไดนะถ้ามาพร้อมฟันไดคือหยุดเลยนะครับไม่ต้องพูดเยอะ10แรกก็แตกเลยเว้ยสูตรเสริฐไม่ต้องมีครับผม อธิษฐานเชื่อมั่นศรัทธาและมีทองครับโอ้โห แต่ว่าผมเสียวมากเลยอะทุกคนจะบอกว่าเสียวเพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าตัวแรกมันแตกไวอย่างนี้นะครับแล้วตัวที่2ตัวต่อไปฟานไดเราเนี่ยภาวนาอย่าให้แตกช้าถ้ามาช้านี่คือยาวเลยนะอาจจะยาวเลยนะครับขอบคุณคุณตีด้วยนะครับสำหรับ ID ร่วมสนุกนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะมาไวหรือมาช้านะครับสำหรับฟานไดถ้าฟานไดมาคือจบคือพอนะครับผม <laughs> อันนี้คือบางคนอาจจะหยุดเลยนะครับฟานไดอาจจะไม่เอานะครับผมแต่ว่าเป้าหมายเราต้องการฟานไดด้วยนะครับ ไปดูครับ cancel 2 cancel 3แล้วไปครับ1 2 3ไป แตกอีกหนึ่งรอบตุ้มโอ้โหเขียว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 ไม่แน่ข้างในไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ข้างในข้างในดูข้างในครับอาจจะเป็นฟันไดก็ได้ใครจะไปรู้เสื้อแดงปะน่ะเสื้อแดงปะน่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะโอ้เสื้อแดงเลือดหมู <laughs> ดักลาสลุย ลางสังหรณ์ไม่ดีว่ะ <laughs> ว่าจะตัวที่2จะมาช้าว่ะ เดี๋ยวเราลองดูสถานการณ์นะครับ อีกสักครั้ง2ครั้งนะครับ ถ้ามาช้าเดี๋ยวอาจจะต้อง ปรึกษากันในทีมนะครับว่าพอหรือยัง <laughs> เดี๋ยวลองดูกันอีกสักรอบ2รอบนะครับ คือถ้ามาช้าสถานการณ์ไม่เข้าท่านี่คืออาจจะต้องพอนะครับผม แต่ว่าเราต้องการฟันไดด้วยนะครับผม ไปครับ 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 มา2เลยก็ได้นะซาก้าด้วยก็ได้ ลุย ฮึบ ฮึบผู้แตกตุ้มตุ้ม โอ้โห ฟันไดมาจบเลยฟันไดมาจบเลยนะครับฟันไดมาจบเลยจบเลยเสื้อแดงๆนั่นไงเสื้อแดงๆ <laughs> วันนี้พี่มือทองครับผม โอ้ยเอาถือว่าโอเคกด13รอบก็ได้2ตัวตามที่ต้องการคือโอเคแล้วนะถึงแม้ว่าไม่ได้แบบว่า เปิด10ครั้งเดียวได้2ตัวนะครับโอ้อันนั้นโคตรมือทองครับแบบนี้โอเคแล้ว หมดไป 9 1 9 9 2 18 9 3 27 นะครับ 2,700 ทองนะครับผมกับฟันไดนะครับแล้วก็ฟิลโฟเดนนะฮะตามเป้าหมายเลยนะครับถ้ารอบนี้เนี่ยเป็นบูโกโยซาก้านะครับเราอาจจะต้องไปต่อเพื่อเอาฟันไดนะครับแต่พอฟันไดมาแบบนี้เนี่ยคือโอ้โห สิ้นสุดเส้นทางเลยครับทุกคนเปิดไป3รอบครับรู้เรื่องกับเบื้องราว ถ้าเกิดซาก้ามี skill ด้วยนะเราอาจจะไปต่อนะครับแต่ในเมื่อซาก้าไม่มี skill นะครับน้องหนูก็อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> อันนี้หน้าจอเป็น iPhone นะครับ iOS นะครับมันก็เลยจะยาวๆนิดนึงครับผมบางคนอาจจะไม่คุ้นจอนะครับผมการแสดงอาจจะ6แถวแบบนี้6ตัวแบบนี้นะครับโอ้โห ถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะถือว่าโอเคนะเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ถ้าจะให้รีวิวทั้ง3ตัวเลยเนี่ยผมอาจจะทำทันหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวดูทีนึงนะครับว่าทำทันหรือไม่นะครับแต่ว่าตอนนี้โอ้โหไอดีสวยครับตีนี่ยิ้มแก้มปีกนะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเฮ้ยไอดีไก่ผมเนี่ยทองร้อนแล้วนะคือไอดีไก่ต่างๆนี่อาจจะกดสักทีละร้อยทีละร้อยนะครับเผื่อดวงกำลังขึ้นไงดวงกำลังมาไงใครจะไปรู้ใช่ปะโอ้โห ตันเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูแป๊บโอ้โหแม่เจ้าจอร์จมันยอดจริงๆครับทุกคนคือถ้าแบบโค้ชมาตรฐาน88นะครับผม boost 88นะครับตามมาตรฐานอยู่103 103แบบ auto นะครับแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่ามีตัวไหนที่ไปถึง104หรือเปล่านะครับผมบูโกโยซาก้า100เวอร์จิลฟันได103ครับแล้วก็ฟิลโฟเดน103นะครับอันนี้คือแบบ auto โค้ชตาม88นะครับผมอาจจะมีบางตัวที่อาจจะไปถึง104ได้แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่าโฟเดนนะครับจะอัพแบบไหนเหมาะสมดีนะเดี๋ยวรีวิวรับชมกันนะครับส่วนการ์ดไฮไลท์นะครับการ์ดไฮไลท์ค่าพลังไม่มาครับยังไม่รู้ค่าพลังเท่าไหร่ครับแต่ว่าดูทรงแล้วบูโน่น่าจะนำนะครับบูโน่กับเปโด follow นะครับผมจะนำนะครับผมจะดูว่าค่าพลังเท่าไหร่แต่เต็มที่ก็100เต็มที่แต่บูโน่ไม่เกินไม่ถึง100หรอกผมว่านะมาตรฐานของเขา97 98 ประมาณนะครับมี booster ด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ก่อนครับใครเปิดแล้วหรือยังไม่เปิดหรือยังไงนะครับแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับผมหมดไปเท่าไหร่ผมกดสุ่มวัดดวงไป100นะครับผมได้ตัวนู่นได้ตัวนี้นะครับผมหมดไป 3,000 ทอง 2,000 ทองนะครับไม่ได้สักตัวเลยนะครับผมทองที่สั่งสมมาโอ้โหน้ำตาแทบไหลอ่ะแสดงความเห็นกันได้นะครับเดี๋ยวยังไงก็จะรีบรีวิวให้รับชมกันนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะมี ID อื่นอีกนะครับผมที่จะเปิดตามล่าแพ็คนี้นะมือกำลังขึ้นนะครับผมอาจจะต้องเปิด ID อื่นเพิ่มนะครับอาจจะเปิดเท่าไหร่เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะครับผมไปแล้วครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีในการเปิดครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
You don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life in these times?